เริ่มจากดีไซน์กันก่อนตัวเครื่องของ M72 มาในดีไซน์ที่บางเฉียบและเรียบหรู ขอบเครื่องโค้งมนจับถนัดมือหน้าจอขนาดใหญ่ 6.8 นิ้วแบบ Super AMOLED Plus ที่ให้ความละเอียดระดับ FHD บวกสีสันสดใสคมชัด และรองรับอัตรา Refresh Rate สูงถึง 120 Hz ทำให้การเลื่อนหน้าจอหรือเล่นเกมลื่นไหลสุดๆ แสงสว่างหน้าจอสูงพอที่จะใช้งานกลางแจ้งได้สบาย แม้แดดแรงก็ยังมองเห็นได้ชัดเจน ในส่วนของประสิทธิภาพ Galaxy M72 ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 7 Gen 2 ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี 5G ซึ่งไม่เพียงให้ความเร็วในการดาวน์โหลดที่สูงเท่านั้น แต่ยังช่วยให้การประมวลผลของเครื่องเร็วขึ้น ไม่ว่าจะเล่นเกมระดับสูงหรือเปิดหลายแอปพร้อมกันก็ยังทำได้ลื่นไหลแรมมีให้เลือกตั้งแต่ 8 GB ถึง 12 GB และหน่วยความจำภายในสูงสุดถึง 256 GB รองรับการ์ด microSD เพิ่มได้อีกเรียกว่าพื้นที่เก็บข้อมูลไม่มีทางพอแน่นอนสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปหรือโหลดไฟล์เยอะๆ กล้องถือเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้อย่างแท้จริง Galaxy M72 มาพร้อมกล้องหลักความละเอียด 108MP ที่ใช้เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ถ่ายภาพได้คมชัดแม้ในที่แสงน้อย พร้อมระบบกันสั่น OIS ที่ช่วยให้ภาพนิ่งและคมยิ่งขึ้น กล้อง Ultra Wide 12MP ถ่ายวิวหรือกลุ่มเพื่อนได้อย่างกว้างขวาง และยังมีกล้องมาโคร 5MP สำหรับถ่ายภาพระยะใกล้รวมถึงกล้องหน้า 32MP สำหรับคนที่ชอบเซลฟี่ซึ่งให้ภาพที่สว่างชัดและมีโทนผิวธรรมชาติมากขึ้น แบตเตอรี่ของ Galaxy M72 มีขนาดใหญ่ถึง 6,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมงใช้งานได้ตลอดวันโดยไม่ต้องชาร์จบ่อย และยังรองรับการชาร์จเร็ว 45W ที่ช่วยให้คุณชาร์จเต็มได้ในเวลาไม่นาน ฟังก์ชันนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ใช้งานสมาร์ทโฟนหนักๆ หรือเดินทางบ่อย ในด้านซอฟต์แวร์ Galaxy M72 มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 15 ที่ครอบด้วย One UI 7 ซึ่งมีหน้าตาเรียบง่ายใช้งานสะดวกและเต็มไปด้วยฟีเจอร์ใหม่เช่นโหมดประหยัดพลังงานอัจฉริยะและระบบ AI ที่ช่วยจัดการการทำงานของเครื่องอย่างชาญฉลาด รวมถึงระบบความปลอดภัย Knox ที่ช่วยปกป้องข้อมูลของผู้ใช้จากภัยคุกคามต่างๆ เสียงและมัลติมีเดียก็ไม่แพ้กัน ลำโพงสเตอริโอคู่ที่ปรับจูนโดย Dolby Atmos ให้เสียงที่มีมิติเหมาะกับการดูหนังฟังเพลงหรือเล่นเกมอย่างแท้จริง การเชื่อมต่อก็ครบครันทั้ง Wi-Fi 6 Bluetooth 5.3 และพอร์ต USB Type-C ที่ทันสมัย พูดถึงเรื่องราคา Galaxy M72 ถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งกล้องระดับโปรหน้าจอคุณภาพสูงชิปเซ็ตแรง และแบตเตอรี่ที่อึดสุดๆ มันเป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับใครที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่สามารถทำได้ทุกอย่าง ทั้งทำงานเล่นเกมถ่ายรูปและดูหนังโดยไม่ต้องเสียเงินแพงเกินไป สรุปเลยว่า Samsung Galaxy M72 คือสมาร์ทโฟนที่รวมทุกอย่างไว้ในเครื่องเดียว ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่สวยหรูประสิทธิภาพที่แรงกล้องที่ถ่ายภาพได้ยอดเยี่ยมแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนาน และระบบ 5G ที่ล้ำสมัย ถ้าคุณกำลังมองหามือถือที่ครบเครื่องในปีนี้ M72 คือคำตอบที่ไม่ควรพลาดเลยจริงๆ